ใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ตื่นเต้นตอนสัมภาษณ์
รู้สึกของการวันนี้ที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ย
เป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้วยังเป็นทางการ
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะก็ มันก็แปลกๆ <laughs> แปลกๆโดยการที่ใช้คำนำหน้าแบบเหมือนแบบสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชิน แต่ก็เรียกได้ค่ะ
ซ้อมหน่อยสิ
ไม่เอา
เรียกเขายังไง เรียกเขายังไง
ก็เรียกหมายถึงว่าปกติที่เรียกเหรอ
ปกติเรียก
เรียกพ่อกับแม่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีน้องหมาก็เลยแบบ
มีน้องหมามีน้องหมา
เหมือนแทนตัวเองแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแทนกันไปเลยแล้วก็ชินไปแล้ว
อย่างเมื่อเช้ามีงานมีขั้นตอนและพิธีการอะไรยังไงฮะ
มีบรรยากาศสวมแหวนอะไรอย่างนี้
พิธีการตอนเช้ามีแค่ สวมแหวนครับพอสวมแหวนเสร็จแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็คือถ่ายรูปเล่นคุยเล่นอะไรเงี้ยครับมีแค่นั้นเลย
เห็นมีตอนกราบโฟกราบแล้วก็แบบ โฟแบบไม่
อ๋
ใช่
เห็นหน้าเขา
อใช่ครับ
ไม่แต่ตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ตอบเหมือนกันปะ
แต่เขาทำหน้าแบบ
ตอนแรกหนูก็หวังว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีอะไร
<laughs>
หรือว่าตอนนี้ไหม
ครับ
นี่เข้าสมาคมไหม
ขอย้อนไป
ใช่
moment วันคุกเข่าขอแต่งงานที่สวนผึ้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากถามความรู้สึกโฟมวันนั้นเป็นไงบ้างเห็นบอกมีเดินหนีแล้วก็เดินกลับมาด้วย
ใช่เพราะว่าแบบ ก็มันเขินนะแบบเหมือนเราบอกเขาว่าไม่ต้องคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคุกเข่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาแจ้งให้ผมทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดขอแต่งงานอะอย่าคุกเข่านะ
อย่าอย่า
อย่าแบบอย่าทำแบบว่าคือแบบว่าคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยแต่ว่าคือเขาเขินมากครับแบบว่าอย่าทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตอนนั้นเราก็เลยแบบเออมันก็ควรจะมีสักซีนนึงอะไรเงี้ยแบบลักษณะแบบนั้นก็เลยแบบคุกเข่าขอเขาแต่งงานแต่ว่าพอขอเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหนีจริงๆครับ แล้วก็พูดแบบอย่า
อย่าอย่าอย่าลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ <laughs>
อันนี้คือเราเขินหรือยังไงโฟ
เราเขินแล้วเราก็แบบว่า มันก็ไม่ได้แบบ คาดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่าเรา
มีเซนส์ไหมไม่มีเซนส์ค่ะเพราะว่ามันเลยหลายวันแล้วมันหมายถึงว่าเลยวันสำคัญที่เราคิด
เออ
มาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบตรงนั้นคิดว่าถ้าเกิดมันมีวันหนึ่งที่เขาจะขออาจจะเป็นที่บ้าน
ซึ่งพอมันเกิดขึ้นเรารู้สึกไงบ้างเขาเซอร์ไพรส์ได้แบบว่าเราไม่รู้มาก่อน
ก็ มันก็ดีใจกับอีกอันหนึ่งก็แบบ รู้สึกว่าแบบ สักทีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ ค่ะ
เป็นไง
งั้นเล่าย้อนไป10 ปีที่แล้วหน่อยค่ะการเจอกันครั้งแรกอยากได้ยินจากโฟมบ้าง
อย่างชอบ
เป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง moment ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง
เขาก็จีบหนู
เขาจีบยังไงล่ะคะ
เขาจีบยังไงคะตอนเริ่มแรก
<laughs> ตอนเริ่มแรกก็เหมือนทำงานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรก เจอกันครั้งแรกกับไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เพราะหนูทำงานแบบเบื้องหลังโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไง เขาก็เป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็
ในยุคนั้นในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเป็นลูกสาวมาตลอด
ยุคนั้น
ค่ะจนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็ เพื่อนเพื่อนก็จะบอกว่า ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็DM ค่ะ
วิธีการจีบของ
เขาจีบยัง
เขา
เขาเป็นยังไง
ไง
DM มา
เขาจีบยังไง
ก็ DM มาคุยด้วย
จำประโยคแรกได้ไหม
จำอยู่เลยไหม
เหมือน
แต่ว่าน่าจะเป็นสวัสดีครับไม่เลยครับ
สวัสดีทำอะไรอยู่ขอไลน์อะไรเงี้ย
อ๋อ เขาก็ตรงไปตรงมาเลยจีบเราแบบตรงไปตรงมาเลย
ใช่ ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็ดังมากอะไรเงี้ย
เขาหาเรื่องคุยเรื่องอะไรก่อนตอนนั้นที่เขาทักมา
จำไม่ได้ละค่ะ มันแบบ
แต่จำไม่ได้ครับนาน
จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องประจำวันปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติ
ซึ่งจริงเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าเขาจีบเรา
ใช่ เหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้อ
และจังหวะนั้นที่รู้สึกว่าแบบตกหลุมรัก
เขาเดี๋ยวเขาต๊อกเก่งไหมคะ
แพรวพราว
อ๋อ
แพรวพราวแบบมีคลิปลุกอะแบบคลิปลุก
หมด แพรวพราวแบบว่ามีทรง
มีทรง
มีโซ่
ติดทรงแพรวพราวแต่ติดทรง
ติดทรง
แล้วทำไมเจมส์ถึงชอบเขาถึงแบบไปทัก
หมดละ หมดละ
DM หาเขา
ต้น
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า
เออเออเออดูนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แก้ตัวสิแก้ตัว แก้ตัว
คือวันเนี้ยสัมภาษณ์ผมกำลังคิดอยู่ ผมจะเล่าเรื่องอะไรดีวะเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยหมดเลยนะแบบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ย
ใช่
แต่ว่าคือตอนนั้นนะผมก็เหมือนกับว่าพอเห็นเขาแล้วเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วคือผมมาเป็นคนชอบ ลักษณะบุคลิกประมาณนี้แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดู active ขยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับด้วยแบบด้วยสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเขาก็น่ารักก็เลยแบบพยายามค้นหาว่าเราจะไปคุยกับเขาได้ทางไหนอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ DM ไปเลย
10 ปีนี่คือไม่มีไขว้เขวเลยผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
เอาแล้วเจมส์ตอบให้ดีนะ เจมส์
ไม่ต้องมีหรอกนักข่าวจริง เอาแค่แม่ชงเนี่ยก็ตายหมดแล้ว
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
10 ปีที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้างคะ
เติมเต็มอ่ะ
เติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง
อย่าง10 ปีที่ผ่านมาโฟมเจอแบบอะไรมาเยอะเหมือนกันเราสู้กันมาขนาดไหนจับมือสู้กันมาขนาดไหน
เออเดี๋ยว พี่ขอถามเคล็ดลับโฟมหน่อยในการประคองความรักครั้งนี้ให้มันยืนยงมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าในบางช่วงเราผูกแค่เงายังไม่ได้เลย
ก็ แรกๆก็อาจจะไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมามันก็เหมือนแบบพอมันชินแล้วมันก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ละในสิ่งที่แบบ ไม่จะลงใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราต้องใช้ความ
ในตอนนั้นเราตอนนั้นเราเสียใจไหม
ท้อไหม
เสียใจมากไหมคะแบบพอเจออะไรแบบนั้น
เสียใจแบบ คือเสียใจแต่ว่า เขาก็จะแบบ ไม่ มันก็คือเคยเสียใจจนแบบว่าอยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากคุยไม่อยากอะไรแล้ว เขาก็จะแบบไม่ยอมเลิก
เขาฮิวใจเรายังไงเวลาถึงวินาที
เขาตื้อยังไง
ไม่เอาเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยว sensitive
ไม่คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่แบบว่าพอเขาเจอข่าวที่แบบว่าลบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาไม่ได้อยู่ในแบบวงการบันเทิงแล้วการดิวด้วยกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าแบบกระแสที่มันเข้ามาคือมันค่อนข้างหนักคือมันไม่ใช่ตัวเขาเองแบบคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมว่าคือมันเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆมากมากๆเลยสำหรับเขาอะไรเงี้ยที่เขาเคยเล่าคือแบบนอนร้องห่มร้องไห้แบบหลายวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนเราคุยกันว่าเฮ้ยหรือว่า เราแบบจะเลิกกัน แบบคือเขาบอกว่าหรือเราจะเลิกกันดีหรือเราจะแบบจบความสัมพันธ์นี้ดีเพราะว่าคือเขารู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะครับหมายถึงว่าเขาเข้าใจในหน้าที่การงานแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นแต่เขารู้สึกว่า โอเคแต่ ในเมื่อเข้าใจแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นนะผมก็บอกเขาบอกว่าบอกอะไรนะ
เขาก็บอกว่าแบบ ที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน หล่อเฉยเลย
ประโยคนี้ทำให้โฟมไม่ปล่อยมือเจมส์เลยใช่ไหมคะ
ก็ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้าง มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาปลอบมาทีนึงเอาจับต่อก็ได้
เจ้าสาวเป็นตลกอันเนี้ยไม่เคย
เขาเป็นคนอารมณ์ดี
ผมถึงบอกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า ชาวเน็ตเห็นอาจจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนช็อตที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
หนูคีปอยู่
อันนี้คือเสน่ห์มัดใจเราใช่ไหม
เขาก็รำคาญเหมือนกัน
10 ปีแล้วค่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจเจมส์ที่สุดเลยคืออะไรคะโฟม
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เรื่องต่างๆมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบ แก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ พยายามที่จะ รู้ว่า มันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เขา ใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาดีมาตลอดด้วยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากศูนย์ไป100ก่อนแล้วจาก100มาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเจม
แล้ว
อย่างเจมเข้าวงการ
โอ๊ย
อุ้ย
ก็นักข่าวเยอะก็ต้องพูดแบบนี้
หล่อ ครับ อ๋อถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบนี้เหรอ
อะอย่างเจมเข้าวงการมา10 ปีแบบตั้งแต่เข้าวงการมาก็คือมีข่าวกับโฟมมาคนเดียวตลอด10 ปียิงยาวไปเลยปักหมุดที่คนนี้อะทำไมถึงเป็นคนนี้
เขาบอกเขาพลาด
ช็อตอีกแล้วเธอกำลังจะ
เขาไปบอกเราตอนไหน
เขาเวลาใครถามเขาก็บอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับเราก็ได้ยินมาตลอด
คืออันแต่ว่าอัน
อันนั้นก็จริงเหรอ
นั้นพูดจริงพูดจริงหมายถึงว่าพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเรื่องจริงเรื่องจริงในใจ
คือผมว่า ในเรื่องของแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันก็มีประมาณนึงแต่ผมว่ามันเหมือนทุกๆคู่อะครับคือคบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกก็คบกันไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่า คือ โอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบ โลกแห่งความเป็นจริงอะครับแล้วก็ เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะครับแล้วก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ปฏิกิริยาแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขามีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่า ก็ เขาก็เหมือนกับเป็นสีสันที่มาเติมให้เราแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็ดูกลมกล่อมดีในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเราอะไรเงี้ย
การดูแลเอาใจใส่เขาเป็นยังไงบ้างคะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเก่งไหมเจมส์
เขามีความเป็นแม่บ้านไหมอะ
การเป็นแม่บ้านเขาเก่ง
เก่งไหม
เขาเก่งครับ
คล่องไหม
เขาคล่องคือเขาทำได้หมดครับอาหารขนม แบบ ผมไปต่างประเทศเขาจัดของให้หมดอะไรเงี้ยครับแบบผมไม่ต้องยุ่งแบบผมไปเซอร์ไพรส์หน้างานเอาว่าในกระเป๋าผมมีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์หน้างานก็ดูว่าแล้วเขาก็จะ
ใช่
list มาว่าโอเควันนี้ใส่อันนั้นอันนี้อันนู้นอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะแบบคอยดูแลให้แบบได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนละเอียดละอ่อนอะไรเงี้ย
ไม่เขาจัดสภาพไม่ดี เราก็ต้องดู
ชอบไหมชอบไหมช็อต
งั้นหลังจากนี้พอแต่งงานแล้วโฟมก็จะเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยไหมคะหรือว่ายังทำงานอะไร
ก็ยังอยากทำอยู่ค่ะก็คือจริงๆก็ตอนนี้มันก็ยังทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทำไป ได้ทั้งคู่ยังไม่รู้สึกลำบากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
มีร้านอาหารค่ะใช่ค่ะ
ที่ไหนนะคะชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อนอมาอยู่หน้านี้ว่า43ค่ะ
เปิดทุกวันอะไรคะ
เปิดทุกวันไม่ปิดเลยค่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานยังไงบ้างคะ
เป็น
ให้ PR เต็มที่เลย
ให้ขายของ
มีทั้งกาแฟค่ะมีทั้งอาหารมีขนมมีเค้กแล้วก็ทำเองด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะ
ชอบมาก อร่อยมากครับอร่อยมาก
งั้นพี่เขาถามต่อเลยแผนมีทายาทเป็นยังไงฮะ
plan มีทายาท plan มาตลอดค่ะหมายถึงว่า พูดเรื่องถึงเกี่ยวกับวางแผนชีวิตมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอมันตอนนี้ก็แบบก็อยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าอยากมีเร็วแหละแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเร็วคือเร็วแค่ไหนเพราะว่าเราก็ อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ เอาจริงๆคือตั้งแต่คบเจมมาเที่ยวน้อยหมายถึงว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยน้อยถือว่าน้อยค่ะ
คือเราคุยกันเรื่องมีลูก ก่อนที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงานครับ
แต่งงาน
หมายถึงว่า plan ด้วยแบบว่าเราจะมีกันช่วงวัยไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นคือนั่นหมายความว่างานแต่งงานมันเลยถูกทำตามแบบในเรื่องของการมีลูกแต่ว่า พอการแต่งงานมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ การมีลูกก็เลยยังไม่ได้ตกลงกัน
ใช่
ว่าแบบจะเมื่อไหร่เพราะว่ามันถูกเลื่อนมาโดยตลอดอะไรเงี้ย
หมายความว่า
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเลย
ครับคนละทาง
เขาคิดเขาคิดแต่เขาไม่ทำ
อุ้ย
ฮะ
เป็นคนวางแผนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยเริ่ม
อ่า
จูนเริ่มร้อนแล้วจูนเริ่มร้อนตอนนี้จูนเริ่มร้อน
ไม่ก็เริ่มสักทีนึงว่าเออ
ชอบมากผมชอบเขามาก
ชอบ แต่ว่าโฟมทำแบบไม่ค่อยคิดอะ
ผมชอบเขามาก ทำงานกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเป็นการไฟฟ้าช็อตอย่างเดียว
รู้สึก
หมายความว่าเรื่องลูกนี่เรายังไม่ plan เลยว่าจะปีไหนยังไงใช่ไหมคะ
ปีไหนภายในปีสองปีนี้ไหมหรือไง
ก็อยากคือ plan มา อยากจะมีตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็หรือปีนี้ไหมพอปีนี้ก็ อยากจะเที่ยวอีกสักนิดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ยังไม่มีที่แบบชัดเจน
ยังสองจิตสองใจ
แต่ก็อยากมี เขาเรียกว่าไม่ช้ามาก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มีอยากมีถ้าอยากมีสองค่ะ
และ
อยากให้มีพี่มีน้อง
อย่างตัวพี่โฟมเองมีการเตรียมตัวต้องฝากไข่อะไรไว้ไหม
มีค่ะเพราะว่าแบบพอดีว่าไปตรวจร่างกายแบบเหมือนพวกค่าฮอร์โมนเราไม่ค่อยปกติแล้วก็ฝากไข่ไว้ก่อน ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ความเป็นพ่อเป็นแม่เราพร้อมและรอแค่เวลา ใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีจริงๆแล้วจะพร้อมแค่ไหนแต่ว่า
แต่อยากมี
เราซ้อมเลี้ยงหมาหลายตัวก็น่าจะได้อยู่
อ๋อ
แล้วเจมส์ล่ะพร้อม
ซ้อมเลี้ยงหมา
ซ้อมเลี้ยงหมา
เตรียมซ้อมการเป็นพ่อคนหรือยัง
พร้อมในความเป็นพ่อ อะไรอย่าง
ผม คือถ้าเกิดเขาพร้อมผมพร้อมให้เขาเสมอครับหมายถึงว่าผมพร้อมทุกอย่าง
นะพี่รู้
จะมีงานเลี้ยง
นี่เป็นคนที่ตามใจภรรยา ทุกอย่างเลยจริง
ตามใจครับคือเขาอยากได้อะไรก็ แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมผู้หญิงทั้งประเทศเขาอิจฉาเรามากเลยนะ
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
เธอควรจะออกสื่อมาสัมภาษณ์ตั้งนานแล้ว
ก็กลัวพูดไม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาบอกว่าแบบผู้ชายพระเอกโซเอาไปอีกหนึ่งอยากบอกอะไรสาวๆไหม
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
จบไหมนะ
ลงโฟมคนเดียวเลย
ไม่ต้องแบบชูแหวน เออแล้วแบบเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ชอบมากครับ